สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้ผมจะพามาชมขุนช้างนะครับ ซึ่งมีอาการตกมันอย่างหนักเลยครับ ตอนนี้หนักมากๆเลยครับ ดูครับไหลจะเข้าปากแล้วครับ อาการแบบนี้เขาเรียกอาการช้างตกมันนะครับ แต่ขุนช้างครับเป็นช้างใจดีครับ ตอนนี้ยังเข้าได้ครับ เข้าจับได้ เข้าทำความสะอาดที่เขาอยู่ได้ครับนี่ครับ แต่เราก็ให้กินอาหารการกินเพียบครับ ถึงเขาจะตกมันเราก็ไม่เคยเขาอดนะครับเนี่ยครับเป็นอาหารการกินผมตัดมากองให้เขากินครับเต็มรถเลยครับ มี FC หลายท่านเป็นห่วงขุนช้างครับถามหาขุนช้างเป็นยังไงบ้าง ผมก็เลยถ่ายให้ชมครับนี่ครับ คือขุนช้าง ที่ขุนช้างอยู่ครับเป็นอาหารการกิน เนี่ยครับกินอย่างอิ่มหนำสำราญครับ ถึงเขาจะตกมัน สังเกตง่ายๆ ช้างตกมันเนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์นะครับ เขาถึงจะตก เขาอ้วนเขาถึงจะตกนะครับ ทำให้เห็นว่า เขาแบบร่างกายเขาสมบูรณ์มากนะครับ เราจะได้รู้ทันทีว่าช้างตกมันเนี่ยทำไมเขาถึงตกมันนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังแบบย่อๆครับ ช้างตกมันก็ต่อเมื่อ ร่างกายเขาแข็งแรงสมบูรณ์และฤดูกาลของเขาด้วย และเขาก็มีหลายๆอย่างรวมกันนะครับ ถึงเรื่องอยากผสมพันธุ์ด้วย แล้วก็ร่างกายเขาสมบูรณ์เต็มเปี้ยขุนช้างเนี่ยตั้งแต่มาอยู่กับผมเนี่ยตกประมาณ 3-4 ครั้งแล้วครับ5 ครั้งแล้วนะครับ ประมาณ 5 ครั้งครับ ซึ่ง อยู่ที่เจ้าของเก่าขุนช้างไม่เคยตกมันเลยครับ เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ10 ปีที่ผ่านมาขุนช้างไม่เคยตกมันแม้แต่ปีเดียวนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขุนช้างนั้น ระยะเวลาที่ผ่านมานั้นขุนช้าง ร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์ขนาดนี้ครับ หรืออาจจะทำงานหนักเกินไป ถึงไม่มีอาการตกมันให้เห็นนะครับ แต่พอมาอยู่กับเราขุนช้างมีอาการตกมันอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เราเห็นแสดงให้เห็นว่าขุนช้างเนี่ยร่างกายเขาสมบูรณ์กลับคืนมาแล้ว และร่างกายของเขาก็กำลังจะ ฟิตนะครับฟิตปังเลยนะครับ คือสมบูรณ์มากนะครับตอนเนี้ย เนี่ยครับผมถ่ายให้ชมตอนเย็นๆนะครับ ถ้า FC ท่านใดถ้ามาเจอแบบนี้อย่าเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดนะครับ ไปเจอที่ไหนก็ช่างห้ามเข้าใกล้นะครับ ถึงจะดีขนาดไหนก็อย่าประมาทนะครับ ถ้าเข้าไปอาจจะถึงชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าช้างตกมันไม่รู้จักใครนะครับ ส่วนขุนช้างนั้นผมก็เข้าเป็นเวลานะครับ ไม่ใช่เข้าทั้งวันนะครับ ผมจะเข้าไปเฉพาะเวลาทำความสะอาด แล้วก็ไปดูแลเรื่องการผูกโซ่ของเขา เรื่องความปลอดภัยนะครับ เพื่อจะไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาครับเนี่ยครับขุนช้าง ผมจะเข้าเป็นระยะครับ ผมเข้าจับได้ครับขุนช้างเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นช้างใจดี แต่ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะไม่ค่อยเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เพราะผมคำนึงถึงความปลอดภัยก่อน เนี่ยครับขุนช้างเขาคงจะดีใจหลาย ๆ อย่างครับที่ได้ลูกสาวด้วยมั้งครับ ผมดูไปแล้ว เพราะขุนช้างได้ลูกสาวเนี่ย วันที่เจเหมยคลอดลูกขุนช้างร้อง2 คืนต่อกันเลยนะครับ เหมือนกับมีสัญญาณเตือนว่าเขาจะได้ลูกสาวเขาอาจจะรู้นะครับ เพราะช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โตเขารู้อะไรมากมายนะครับ เนี่ยครับขนหางของเขากำลังจะร่วงนะครับกำลังจะหล่นร่วงถ้าตกมันมากๆเขาจะหล่นออกหมดนะครับ แล้วก็จะถ่ายออกมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นอาการของน้ำมันของช้างครับน้ำมันของช้างต้องออกปุ๊บ มันจะออกทั่วร่างกายของช้างครับตามขุมขนตามอวัยวะเพศ พอออกมามากๆทำให้ขนร่วงนะครับขนร่วง แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยครับ นี่คุณช้างของเรานะครับ เนี่ยครับ เราต้องระวังระมัดระวังอย่างเต็มที่นะครับ ถึงเขาจะไม่ดุก็เราอย่าประมาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่หม่ำครับดูขุนช้างพลางๆไปก่อนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่หม่ำอยู่ในทุ่งหญ้าอันแสนสวยวันนี้อาบน้ำให้อย่างดีครับดำปึ๊ดครับ เราทำให้เห็นว่าเราดูแลช้างดีครับไม่ใช่ว่าแค่พูดโฆษณาเฉยๆครับ เรื่องการดูแลช้างเนี่ยไว้ใจเราได้ครับ ถึงยังไงเราก็ไม่ยอมเขาอดครับสโลแกนของช่องเราก็รู้ๆอยู่แล้วครับ คนอดได้แต่ช้างห้ามอดนะครับ อิ่มทุกสถานการณ์ครับ ถึงจะจนจะรวยยังไงไม่สนครับขอให้ช้างอิ่มไว้ก่อนนะครับเพราะเรารักเขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู พี่หม่ำนะครับวันนี้พี่หม่ำ ส่วนน้องใบบุญไม่ต้องดูก็ได้มั้งครับวันนี้เพราะซนมากครับ ชนแม่หมวยจนน่วมไปทั้งตัวแล้วครับ <laughs> ตั้งแต่มีใบบุญมาเนี่ยแม่หมวยเนี่ย <laughs> ช้ำไปทั้งตัวครับ ใบบุญเนี่ยเห็นเจหมวยเห็นควานหมวยเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นไปแล้วนะครับเป็นคู่ซ้อมไปแล้วนะครับ <laughs> เห็นควานหมวยไม่ได้ครับวิ่งชนอย่างเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปชมนิดๆนะครับเดี๋ยวพักเบรกแป๊บเดียวครับ ได้เหรอ อร่อยเหรอ
แน่ลองอยู่ตัวอย่าคุยแฟน เออมันเพิ่มกูเราไปเลย
ปูระบุดวะ
นี่น่ะลูกเนี่ยเราเลยไหนลูก
เนี่ยครับวันนี้มีข่าวจะมาบอกครับวันนี้ ใบบุญแอบหนีออกจากคอกนะครับ เพิ่งกลับมาครับ <laughs> หนีเที่ยวครับ <laughs> ดีครับที่มีคนอยู่งานเสร็จครับ ออกจากคอกไปไกลครับดีที่ตาเขาอยู่นะครับเนี่ยครับ พอตาอยู่ครับได้เห็นครับเป็นงานเสร็จครับ รู้สึกว่าจะดื้อผิดปกติครับวันนี้ แอบหนีเที่ยวครับวันนี้ผมไปตัดหญ้ากับควานหมวยนะครับสองคนวันนี้ ให้คุณตาแกอยู่ดูนะครับ เผลอแป๊บเดียวครับยกคอกหนีเลยครับ หนีเที่ยวครับหนีเที่ยว เนี่ยครับออกรูนี่ครับรูป่องนี่ครับ ไปเลยครับไม่ได้ฟังฟ้าฟังฝนอะไรเลยครับ เนี่ยครับหนีเที่ยวแต่เล็กเลยครับนี่เดี๋ยวต้องลงโทษไหมเนี่ย เนี่ยครับดูครับดูครับดูครับ เนี่ยครับดูครับ มีความผิดนะครับมีความผิดนะครับดูครับยกมือไหว้ FC ครับแหมขอโทษแหม ไม่ฟังฟ้าฟังฝนนะครับเนี่ย ใบบุญรู้สึกว่าจะดื้อขึ้นทุกวันนะครับ แหม อายุแค่อาทิตย์กว่าๆทำไมถึงขนาดนี้เนี่ย เนี่ยครับ ใบบุญของเราครับ6 วันหนีเที่ยวแล้วครับ7 วันครับ 7-8 วันนี้หนีเที่ยวแล้วครับ
กินนะ
เนี่ยครับควานหมวยก็บำรุงน้ำนมให้เจ้เหมยอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทักทายพี่หม่ำครับสงสัยจะน้อยใจครับอยู่ไกลด้วยวันนี้
เดี๋ยวจะใบบุญมาเห็นได้ดูด้วย
ใบบุญนี้ไม่ได้ครับช่วงนี้
ใบบุญ
เราต้องทำคอกนี่คือคอกเราทำครับแต่ยังไม่เสร็จครับเนี่ยครับ ได้คอกแล้วได้หลังคายังไม่ได้หลังคาครับได้แต่คอกครับเนี่ยครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ขึ้นโครงแล้วครับ ตรงนี้ก็น่าจะไปได้มากกว่านี้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่หม่ำต่อนะครับ เนี่ยครับพี่หม่ำของเราคอยดูครับผมถือกล้องไปไม่ต้องสั่งอะไรครับเดี๋ยวคอยดูครับว่า พี่หม่ำเขาจะมีอาการยังไงเมื่อเห็นเราถือกล้อง ที่จะถ่ายทอดให้ FC ฟังครับดูครับเนี่ยครับดูสิครับเราไม่ต้องสั่งครับถ้าเป็นพี่หม่ำเนี่ยรู้ครับเนี่ยครับ หม่ำครับไม่สวยเลยครับไม่สวยเลย เนี่ยครับเห็น FC ไม่ได้ครับ หม่ำครับ ครับอุ้ยดังๆเลยสิลูก ครับโอเคครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้รางวัลครับ กล้วยหนึ่งหวีครับ บาบ เนี่ยครับพี่หม่ำของเราครับทักทาย FC ตอนเย็นๆนะครับเป็นช้างที่แสนรู้ครับรู้ภาษามากๆนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับสายโยกอารมณ์ดีครับ วันนี้เราขัดตัวอย่างดำเมี่ยมเลยครับ ผมอาบน้ำให้อย่างดีแล้วครับวันนี้ เนี่ยครับพี่หม่ำของเราสายโยกครับ โยกตลอดรายการครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกินหญ้าครับแป๊บเดียวครับ เนี่ยครับ เราเลี้ยงช้างอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับเลี้ยงด้วยความรัก ให้เขาได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญครับ เนี่ยครับชมกันเอาเองนะครับว่าเราเลี้ยงยังไง กล้องอาจจะสั่นหน่อยครับพอดีผมไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นครับตอนนี้ พอดีผมรีบมาจากตัดหญ้าครับ นี่ครับอาหารการกินของพี่หม่ำของเราครับ กินอย่างสบายใจเฉิมครับ บางท่าน สอบถามมาหาพี่หม่ำครับเนี่ยครับ เนี่ยครับพี่หม่ำของเรากินอย่างสบายใจครับ อาหารการกินหลายท่านถามหาพี่หม่ำครับเป็นห่วงครับเนี่ยครับวันนี้เราจัดให้กินอย่างนี้ทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงเราจะไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่มีคะแนนเยอะมากมายแต่เราก็เลี้ยงเขา ให้อิ่มได้ทุกวันนะครับ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ก็หวังว่า FC ท่านจะให้กำลังใจนะครับ ติดตามช่องของเราช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ เนี่ยครับพี่หม่ำของเรา บรรยากาศตอนเย็นกินหญ้าอย่างมีความสุขครับ เนี่ยครับพี่หม่ำของเรา กินอย่างสบายใจครับ เนี่ยครับ เราอาจจะไม่มีได้มีกำลังอะไรมากมายครับ แต่เราก็พยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด ให้เขากินอย่างอิ่มหนำสำราญอย่างนี้ทุกวันนะครับ ถึงผมจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ให้เขามีความสุขมากๆ ระหว่างที่อยู่กับผมนะครับ ส่วนน้องใบบุญเนี่ยเราต้องทำคอกเสริมขึ้นมาให้หนักกว่าเดิมครับ เพราะว่าคอกยังไม่เสร็จ กลับมาจากตัดหญ้าครับ คุณตาบอกว่าใบบุญแอบหนีเที่ยวครับ ใบบุญยกคอกหนีเลยครับ วันนี้ เนี่ยครับพี่หม่ำได้ข่าวเห็น FC นะครับมาทักทายครับ เนี่ยครับพี่หม่ำเนี่ยครับ เราไม่ต้องสั่งอะไรครับทำเองเลยครับ ครับมาครับ รู้แล้วครับ เนี่ยครับอ้อนแม่แม่ FC แล้วครับ โอเคครับ ครับผม เนี่ยครับ bye bye แม่แม่แล้ว bye bye แล้ว ครับโอเคครับเนี่ยครับเป็นความน่ารักของพี่หม่ำของเรานะครับ ที่อ้อนแม่แม่ FC อยู่นะครับ ตอนนี้ ขอบคุณมากครับที่รับชมช่องของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับ วันนี้ขอจบคลิปน่ารักเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ